สวัสดีครับ อยู่ผมครับนะครับวันนี้มาอยู่กันที่บ่อกระพงซิ่งบ้านแพ้วนะครับ เป็นแมตช์มิทติ้ง จี ที ยิกลัวของน้าเก้านะครับ วันนี้ก็มาเลยนี่ นาน้าเก้า เป็นมาจัดในโซนนี้นะครับ ปกติจัดโซนแถวฉะเชิงเทราก็เพื่อนนักตกปลาโซนสมุทรสาครนะก็ไปตกได้ แล้วก็ รอบนี้ก็คือกลับมาตกกลับมาเปิดที่สมุทรสาครนะครับ ก็ให้ นักกีฬานู้นมาที่นี่บ้างนะครับ ก็มีเย่าเยือนเนาะถิ่นเก่าเขาครับวันนี้ ก็มาละมาลองดู เดี๋ยวไปต้องไปลงทะเบียนกันนะครับ ลงทะเบียนกับน้าเก้า นี่อุปกรณ์จอดเต็มนะพีนะเนี่ยมาละตัวตึง นี่ครับ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีผมนับพีครับผม
มาอีกแล้ว
เย้
มานอนนี่หรือมามาใหม่เนี่ย
เดี๋ยวเจอกัน
เออ มาเพียบเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่โอ้โหมาละน้ำมันตรี เดี๋ยวลงทะเบียนสักหน่อย
แล้วโลด
โอ้โห
พร้อมเพย์ศูนย์แปดแปด
มีแต่มีมีแต่เสียนะวันนี้
ห้าเก้า สามแปดแปดศูนย์
สวัสดีครับนี่ครับ
ครับสวัสดีครับน้อง
นี่ครับ มามาเยือนบ้าง
ครับผมมา
ไม่ได้มาเยือนเลยผม นี่ครับบ่อนี้ครับบ่อนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปบ่อหลัง
น้าเล็กน้าเล็กน้า
โอเคครับบ่อนี้มาเลย
นี่ผมก็แวะเขาดี
ก็มาเรื่อยๆนะก้าวนะสมาชิกวันนี้นะ
ครับผมมามาเรื่อยๆครับก็มีมีมีเพิ่มเข้ามาครับ
โอเคนี่
ก็ที่บอกครับก็คือตามนั้นครับไม่มี
ที่เหลือเหมือนเดิมเนาะเป็นเงินรางวัลใช่ไหมครับ
อ่า จะเป็นเป็น วันนี้น่าจะประมาณยี่สิบท่านเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าหักลบถ้าเหลือก็จะแจกเป็นเงินรางวัลครับ
อืมครับ
นี่ครับน่าจะนี่ครับสปอนเซอร์ก็
นี่เหรอ โอ้โห
ประมาณ ร้อยกว่าครับน่าจะประมาณร้อยกว่า
เต็มโต๊ะแจกทั้งวันนะครับเนี่ย
ครับ
แจกวันก็มีเสื้อเนี่ยเสื้อของ
ร้อยกว่า มีเสื้อเสื้อจะเป็น pre-order ครับห้าตัว
ของเอ็กเจนเลย
อันนี้พอพอพอได้ปุ๊บก็จะจดชื่อไว้แล้วก็จะส่งไปที่บ้านตามไซส์ตามอะไร
อืม โอ้ส่งที่บ้านเลยใช่ไหม
ครับส่งไปส่งไปที่บ้านครับ
โอเคครับ
จะได้ตรงไซส์ครับ
นี่ครับ หัวจิ๊กใหม่ของนักก้าวนะนี่หัวจิ๊กใหม่ ปลายางยิกลัว มีกันยับ กันแก๊ปนี่หมดเลยเนี่ยแล้วก็เสื้อจาก
จันยับจันแก๊บครับ กระดีเควัน
เจนนะ เจน อ่าวันนี้มามือใหม่นี่สวัสดีครับมา นี่
<laughs> น้องเขาปั้น
ไปลองนะมาลองนะ ชื่ออะไรครับน้องอะไรครับเนี่ย อ๋อครับปั้นโอเคครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาเจอกันครับในงาน เรารอชมผลงานแล้วกันว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงตอนช่วงเช้าก็ปลารวมแล้วกันเหมือนเดิมนะ
ครับปะ
ช่วงเช้าปลารวมครึ่งวันนะ
ครึ่งวันปลารวมครับแต่จะมีแจกรางวัลอยู่เรื่อยๆครับ
โอเคครับโอเคครับ มานี่ครับนาเล็กนี่
สวัสดีครับ
พ่อลูกอ่อนนะนี่ช่อง YouTube นี่
<laughs> ขอบคุณครับ
พี่หนุ่มดูประจำเลยนะเนี่ย นี่ให้ป่าล่าเหยื่อไงเมื่อก่อน มาละขาประจำนะนี่ขาประจำเลยจะรู้หลุมแล้วเราต้องตามมันนะพี่หนุ่มนะ นี่
นี่นี่เขาคู่กันนี่เขาคู่กันเออครับ
กระดี่เควันสุดยอดนี่มาเนี่ย
คู่กันตลอด
โอเคครับ กระดี่เควัน วันนี้ก็รอแจกกระดี่เควันอย่างเดียววันนี้
สองแผ่นไม่เอาเลย
ครับ นี่แหละครับพี่หนุ่มก็เลือกอยู่ตรงนี้เลยตรงกลางๆบ่ออารมณ์เดียวกับบ่อสมัยนะครับบ่อสมัยแถวมินบุรีเลยบ่อทรงเดียวกันเลยยาวๆสั้นๆหน่อยตี ไล่พวกนี้ครับการแลนก็ดีน่าจะดีมากครับบ่อนี้ทรงอยู่นี่ แต่ความลึกผมไม่รู้ว่าลึกประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็มาลองครั้งแรกแล้วกันวันนี้คือถือเป็นประสบการณ์นะเดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสอาจจะมาตกใหม่นะ โอเคครับเจอกันครับ ก็ น้ำเช้าเหมือนเดิมยิกรัวเลยหัวสิบ หัวสิบไปก่อนก็มีหัว หัวเจ็ดนะหัวเจ็ดก็เตรียมไว้ด้วย หัวเจ็ดหัวสิบนี่ครับไม่รู้ว่ากินประมาณไหนนี่ ก็มาลองดูวันนี้ไปใช้สักประมาณสัก วิ่งวิ่งหน่อยตัวเดียวพอแล้วมั้งเนี่ยสำรอง ตัวหนึ่ง โอเคครับนี่สำรองตัวหนึ่งมาลองกันนะครับสีเขียวเกล็ด น้ำสีแบบนี้ผมชอบนี่เลยสีเขียวเกล็ดกัดดีมาก แล้วก็พวกเก็บก็เนี่ยพวก นี่ครับช่วงเก็บก็ พวกยิกลัวนะยิกยิกลัวก็ดีเนี่ยช่วงเก็บมาลองดูกัน เริ่มนะครับนี่งาน นี่ครับ นี่ครับ ว่าไหมอยู่ใกล้ไหมล่ะนี่บอกแล้ว <laughs> แหมเดาแล้วครับ เดาแล้วต้องอยู่ใกล้ๆผมว่าแล้ว ว่าอยู่ไม่ไกลอยู่เนี่ยหน้าเนี่ย เนี่ยเนี่ยหน้าเนี่ยใกล้ๆเลยโยนมาเลย <laughs> เนี่ย <laughs> อยู่ใกล้ๆเนี่ยไม่ต้องไกลๆเลยฝั่งนู้นตีไกลหน่อยฝั่งนี้ตีใกล้อ่ะ นี่ครับเขียวเกล็ดนะตัวเด็ดเลยทุกบ่อ ส่งเลยนี่ โอ้โหหาหมิ่นเนี่ยนะหาส่งยังหมิ่นเลยดิ เออ โอ้โหเฮ้ยหูขาดเลย โอ้โห โอ้ยสะดุ้งเลย มาเร็วมาเร็ว นี่ไม่ต้องเปลืองช็อคตัวเนี้ย มาครับพี่หนุ่มนะตอนนี้ นี่หลายตัวละกระพงซิ่งบ้านแพ้วป่ามาหลายตัวละ มานี่ มานี่ดูไซส์นี่ ยอดเลย พี่หนุ่มนี่ไปนี่นะ นี่ครับพี่หนุ่ม มายืนครั้งแรกมาแล้วพี่หนุ่มได้ตัวละเพื่อติดใจมาอีกนี่นะ นุ่นปลาออกนู่นละ อู้มันมีอะไรดีตรงนี้ นี่ครับนั้น เขียวเกตนะนี่นั่นเองสุดยอดเลย มาละเขียวเกต <laughs> ไปไปรางวัลพี่หนุ่มนี่ปลารางวัลพี่หนุ่มตัวแรกกันนะนี่ มาเลย ปีนี้ไม่ได้ใช้เลยนะนะ <laughs> โอ้ยกวยได้ตัวนึง เออโดนละกระดกสองทีโดนเลยนะ ออกออกมาละ ปลามันลอย ปลาอยู่กลางๆน้ำต้องกระดกกระดกกระดกหน่อยกินกระดกกินจังหวะตกกระดกปลาลอย พวกกระดีอะไรมันถึงได้อะอุ้ย
เกี่ยวหลังปะเนี่ย
อุ้ย
เกี่ยวหลังปะเนี่ย ตามมันเกี่ยวหลัง
โอ้ย หมดยังหมดยัง เล่นนานๆหน่อยครับผม ขอสู้นานๆสักหน่อยนึง ขอบข้างขอบขอบปากนะวิ่งงานขอบปากอ่ะขอบปากจริงด้วย แต่แต่ปลามันเกล็ดสวยนะเกล็ดทองเลย เนี่ยเนี่ยปลาน้ำเค็มดูดิ เนี่ยไซส์เนี่ยดูดิ โอ้โหมันสีมันสวยอ่ะสีแบบทองทองเลยอ่ะ สีมันสวยจริงแบบทองทองเลยนะสีมันอ่ะ เนี่ยปลาเพียวๆดี
ครับ
เฮ้ยต้องมาแล้วพี่หนุ่มรอบหน้าเนี่ยปลาสวยดิ กิ๊บกิ๊บเลยอ่ะ โอ้โห แล้วปลาลอยนะกินกระดกกันนะกระดกยังกระดีเลย นี่ครับกินกระดกนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย อุ้ย นี่ครับ ปลา เนี่ย ดูดิ โอ้โห สวยมากครับ สีทองเลยเนี่ย เนี่ยปลาน้ำเค็มทรงเพียวๆอย่างนี้เลยสวย เนี่ย เนื้อแน่นๆเลย โอ้ยนี่ครับ
อุ้ยเอากล้องหาย
นะ
หนึ่งสอง
ครับ ครับนี่โอ้โหคุณครับผม อ่า โอ้ยไม้แรกเอาเลยอ่ะโอ้ยกระดีจริงเหรอ <laughs> ไม้แรกเอาเลย กระโดดสองทีเอาเลย โอ้ ก็ดี แวบโดดแล้วนี่ ไม่แนวทางมันน่าจะรู้ เดี๋ยวขอเล่นแป๊บหนึ่งนะเด็กเดี๋ยว โอ้โห ให้โฉบขอบข้างอ่ะ เล็กๆก่อนก็ได้นะเดี๋ยวผมนี่เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
น่าจะเข้ามุม
เออเล่นเข้ามุมขอบพอดีอ่ะ วิ่งแรง แถวบ้านเราช่วงนี้เริ่มเคี่ยวแล้วปลาโอ้โหตายแล้ว <laughs> โอ้อารมณ์ต่างเลยมาเนี่ย นี่ครับมุมปากเดี๋ยว โอ้โหไซส์ดูดิไซส์เริ่มเทิมเลยนะเนี่ย อืมอะไรนะ เดี๋ยวแบตกูแบตตกน้ำเลย ระวังนะสายมันคาอยู่นะ สายผมอ่ะ มามาตักมา กระเลนดิ
ตัวที่น้าหนุ่มให้มาวันนั้นแหละบอละออสอ่ะ ไอ้สีอะไรนะแตงโมหรืออะไรอ่ะ นั่นน่ะ แตงโมอ่ะ
นี่พี่หนุ่มนี่สี
เขาให้มาวันนั้น
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยวันนี้เป็นตัวขาวมั้ย
แหมเซลดูดน้ำหน่อยไม่ได้เลยเอาจริงเลย
แอคดูดน้ำก็มา แอคดูดน้ำ
ฝั่งนู้นกินฝั่งนู้นเลย อืม
เขาลอกผักบุ้งให้แล้วไง
ออกออกออกมาครับบุ้งไง ไม่ไหวแล้วตากแดด ตากแดดแล้ว
ตอบเล่นเลยผมไม่รีบ
ฮะ ไม่รีบยังไงกดดันเนี่ยเนี่ยกดดันอย่างเงี้ยบุฟเฟ่ก็กดดันอย่างเงี้ยแหละอ่ะ
เควันนะการแลนเนี่ยยิกยิก
อย่างกับอีกก๊อกนึงแหละ
ขมคอกัดผม
ไม่ลอยเลยเว้ย
นะ นี่นะท็อปขมคอกัด
ผมคอเลยไหม
ใช่การแลนสามทางอ่ะ
ตะกี้น้าก็ใช้อยู่เหมือนกันตามทางบน
ไอ้ผมสั่งทางล่าง
ล่างล่างใช่ไหม
ล่าง
นะ
โธ่
มันจะไปหลุดอะไรอย่างเงี้ยขาอย่างเดียว
ขมคออ่ะบอกเลยอ่ะ
โอ้โหอมอย่างนี้เรียบร้อย
คอ
มามาน้องมา
เออหือมอบเออมอบเออ
โอ้โหดูดิ
เอ้ย
โอ้ย ฉลาดไหมล่ะ
แรงดีเกิน
ฉลาดแล้วดบหลด
ขอบคุณครับ
โดดหลบเลยยังไงล่ะ
ตัวสวย โอ้ดูหัวอ้วน
มาแล้วนะพี่นะพี่ มาละ เรียกร้อง แกสายฟู่กว่าจะมาได้
เออนะท็อปนะท็อป
มานะพี่ตักหน่อย
โอ้โห มีสายมีตักให้หน่อยด้วย เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อนแป๊บนึง
โอ้ยไกลอยู่กลางๆนู่น
เออเออเลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน ขอผมหากล้องก่อน
ไม่พอเปลี่ยนเขียวดำเอาเลย
เขียวดำเหรอ
เออ สีเมื่อกี้ขาดไปหลายตัวแล้วผมขาดไปสองตัวแล้วน่ะ
เขียวเขียวดำไม่ใช่เขียวมรกตใช่ไหม
มาเอานี่หน่อยนะ
อืม
สวิงไงนะสวิงหน่อยนะ
นี่ครับนาท็อป นาท็อปมาแล้วครับผม
มา เห็นนะ มากับคันคันนเสก
อ่าคันเสกที่ได้รางวัลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยวันนี้เราก็จะมาเอารางวัลใหญ่ไหม
โอ้น่าจะเนี่ยขอตัวร้อยกันมีไหมหรือ
เออมีดิมีสิ ให้มันลอยคอก่อน อีกทีทีทีโอเค
ครับนี่ ทวงนะทักเลยนะ
เจอครับผม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ กินเหยื่ออะไร กลืน
อ่าโอ้ยมิดครับผม
ส่งนะนี่
อ่าอ่าแกะออกมา
นี่
มองไม่เห็นอ่ะแกะออกมาแกะมาแกะมา
นี่ มิดคอเลยนะครับ มิดคอเลย เอา
น้าท็อปมือโปรของยิกรัวเรา
หลุดไปแล้ว
อ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้ว
น้าท็อป น้าท็อปน้าหนุ่มนี่มาจาก ชาวตรงเช้านี่เชื่อเชื่อหนุ่มได้
นี่นี่นี่
เขาเรียกว่าไม่ได้เก่งแต่ถิ่นอย่างเดียวโอ้นี่เขียวดำครับผมของแท้
นี่ มานี่ มานี่โอเคครับนี่ของจริงนะ
โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
โอ้นะ
ตกเปลือกคนอื่นไง
โอ้โหดูครับ
แน่นอนจริงๆ
ท้ายบ่อนะหามเลยอ่ะ
ของแท้
ของแท้ของแท้
แค่นาเล็กคนเดียวก็รอไปสิบกว่าแล้วเนี่ยเนี่ยเล็กคนเดียว โอ้โห
สนุกสนุกครับวันนี้ ก็เพื่อนพี่น้องสนุกมากครับ
ถ้าจะให้ผม
กระแตกี่ตัววันนี้
ตัวเดียว
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยแลกกันไหมเนี่ยดู
วัน
ไหนครับ
ดิโอ้
นี้มาแจกรางวัล
มา
ผมเล็ง
วันนี้มาแจกรางวัลวันนี้มาแจกรางวัล
เนี่ยผมเนี่ยกระชังก็เอาแช่ไว้ก่อนนะเพราะว่าพื้นปูนมันจะร้อนนะเดี๋ยวนะก้าวจะเทครับขอในราดน้ำก่อนอ้าวราดน้ำละนี่ราดน้ำละ
น้ำแล้วข้างชั่วแล้ว
โอเคราดน้ำช่วยหน่อยละราดน้ำหน่อยแล้วก็กองนะครับ
เขาใส่ใครเขาใส่ของจริงกันไหนดูสิ
ก็มาลองดูกัน เนี่ยท้ายบ่อ
เตรียมครีมมาด้วย
เนี่ยมันมีดีจริงท้ายบ่อบ่อเนี้ย โอ้โหดูดูนี่หัวบ่อกลางบ่อดูท้าย <laughs> ต่างกันเลย
นู้น เน็กอยู่นู่นเน็ก เน็กเน็ก
ของพี่หนุ่มผมเอาไว้น้ำพี่นะพี่หนุ่ม
ไม่ก็เอาเดี๋ยวมีใส่เลย
เอาหนีบใส่เลยไหมหรือยังไง
เดี๋ยวให้นี่ก็ได้
ถ่ายรูปก่อน
เอาเอาดีบก็ได้พี่หนุ่มลงนู่นเลยเอาน้ำเลย
ถ่ายรูปก่อนปลานี่ซีเรียสหรอก
มา มาถ่ายรูปกันนะครับ
ผมเล็งตัวใหญ่ๆไว้ก่อน
เต็มหน้าเลยนะเนี่ย
มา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 
นี่ครับ
เข้าไปเข้าไป
มามา
วันนี้ meeting ทียิกลัวนะโอ้โหดูดิ ยอดกระแตถ่ายปะ
นี่ไง
โอเคโอเค
จับอยู่เลย
อ่าถ่ายให้
โอเค มานี่แหละครับโอเคครับผม
มามามาเข้ามา ปลารวมปลารวม
อ่ะปลารวมปลารวม
ปลารวมครึ่งวัน
หนึ่ง สองไม่เห็นนะทางนี้ค่ะเถิบหน่อย หลุดเฟรมหลุดเฟรม หนึ่งสอง
อืม
นะพี่กับผมนะผมหัวแบกกันนะ หัวแบกกันนะเป็นสำทางหลังเป็นสำทางล่างกันนะ กัดเลย โอ้กัดดังสายที่ผ่านเลยครับว่าครับบนเขาก็โอ้ยครับเละเทะหมดเลย
อะไรไม่เล่นจะสอนอะไร กระดี่ครับผม <laughs> สีเห็นเขาใช้สีดำกระดี่สีดำเลย โอ้โห แรงเลยแรงขวานะครับขวานะ มาแล้วมาแล้ว
มันขายให้ตัวสองร้อยเอาไหมนะ
<laughs>
ไปนะขายเท่าปลั๊กเลยอ่ะ
โอ้ไม่ลอยหัวเลยดูดิ
ผมอยากได้ไปสะสมในกล่องเฉย
นี่ดูดิ ขอบคุณครับน้าสอนโอ้ย มาต้องจับให้แน่นเลยนะ มากระดี่นะสีดำนะ ตัวที่แปดมาตัวที่แปด โอเคตัวที่แปด
หนึ่งสองสาม
นี่ไงล่ะ
แต่ก่อนเนี่ย
มีคนพกมีดไหมล่ะ <laughs> มีคนพกมีดเอาฟันไหม
มีดอะไรจากฟางเท้าผูกกันเนี่ยครับรออะไร
เออ
ผูกกันให้เป็นตุ้มๆเลย รออะไรอ่ะผูกกันเลยอ่ะ ผูกกับต้นอื่นอ่ะผูกกับกิ่งอื่นอ่ะให้มันโน้มไว้หน่อย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ย เรียบร้อยกระดีครับผม มาแล้วมาแล้ว อืม โทษนะครับปลาปลาซ้ายนะครับผมวันนี้
เอาให้ใกล้ๆอ่ะ
อืม
ไกลอ่ะ
ไปละไปละ กำลังพูดเหงาๆอยู่เลย เปรียวนะทรงมันนะ
เปรี้ยวทรงปลาเปรี้ยวมาก
ปลาทรงนี้มันแรงดี เนื้อแน่นเลยนะเนี่ย ไม่ได้เป็นเลี้ยงแบบเลี้ยงอาหารเม็ดอ่ะ
นี่นะตะวิงอยู่นี่นะ
ได้ครับ ขอบชม ชมขอบข้าง
มงมง
เฮ้ยมงเลย
มง
โอ้โหแล้วตัวนี้จิ๊กกระจิ้นลิ้นเอง เก้าตัวแล้วปลามานี่
หนึ่ง
นะนี่
สอง ขอบคุณค่ะ
ครับ มา หัวจิกนะหนึ่งกรัมแล้วก็ส่งหัวปลาแล้วก็ปลาตังหนึ่งร้อยหนึ่ง โอเคครับตอนนี้เหลืออีกกี่รางวัลนะกระแต สิบกว่าเนาะ นี่ครับรางวัลตังทั้งนั้น มา โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ได้ของรางวัลกับเงินพอสมควรนะครับวันนี้ก็ปลาก็เก้าตัว เงินดีประมาณสักสามร้อย นี่ก็นาพีนะนี่
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวกลับได้กลับก่อนนะพี่นะ
ครับโชคดีเดินทางปลอดภัย
เป็นไงได้กี่ตัวเนี่ยวันนี้
โอ้ไม่ได้เลยครับเก่งครับผม
โอเคครับนี่
<laughs> ได้เมาครับผม
ครับได้เมานะ
ครับผม
โอ้โหนี่นะปอนะครับได้รางวัลสุดท้ายเลยขอบคุณครับ คิดจัดนะ กระแตวันนี้กี่ตัวครับวันนี้กระแต
สองค่ะ <laughs>
สองนะตัวตึงแค่สองนะวันนี้ โอเคครับ
ตัวตึงได้สองคนนี้
ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามในช่องนะครับบุรพาแพ้ทีวีนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ มา
ย้อนมา
คนหล่อนะนี่ ยอมนวัดนะครับนี่มาแล้ว สายนนทบุรีนะสายนนทบุรี
ครับผม
มาแล้วนี่
ครับทีมนนท์ทีมนนท์
นี่นาไก่นะครับ นาไก่สุดยอดเลย
อ่า มาทีมนนท์ทีมนนท์
นี่ครับมาทีมนนทบุรีนะทีมนนท์หน่อย
นี่มาถ่ายรูปทีมนนท์หน่อย
อันนี้ก็ทีม จี ที ยิกลัวทีมนนทบุรีนะครับนี่ก็มีนี่โซนนนทบุรีบอกน้องดีมนะส่วนมากไปอ่ะนี่เจอกัน
อ่าโซนนนท์ครับผม อ่า อ่า
อันนี้ไม่ใช่นะครับนี่คนละสายเลย
อันนี้ซ้อมมาจากไหนก็ไม่ทราบครับผม
นี่ครับปลา โอ้โหหางไม่ไหวนะครับวันนี้
นี่ปลาปลาหนูทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอเคสุดยอดครับ
ครับขอบคุณครับ
ไปพบกันใหม่นะครับผมครับ
เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่ครับ
พบกันใหม่นะก้าวนะ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวพอมีงานอะไรให้แจ้งอีกทีเนาะอนาคตก็ถือว่ามันมากครับแมตช์นี้สนุกมาก
ได้ครับ ได้ครับ ครับ เอาชัวร์ๆครับนี่ครับดูผลงาน
ครับโอเคครับนี่